ราชวงศ์โรมานอฟ ราชวงศ์ที่สองและราชวงศ์สุดท้ายแห่งรัสเซีย ได้ปกครองรัสเซียเป็นเวลายาวนานถึง 300 ปี โดยมีพระเจ้าซาร์มิฮาอิลที่หนึ่ง เป็นกษัตริย์พระองค์แรก และยังมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอีกหลายพระองค์ ปกครองประเทศด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กระทั่งในรัชสมัยของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ราชวงศ์โรมานอฟก็ต้องพบกับโศกนาฏกรรมร้ายแรง ซึ่งเป็นจุดจบของราชวงศ์ที่เคยยิ่งใหญ่แห่งรัสเซีย ในปีค.ศ. 1896 นิโคลัสและอเล็กซานดราทรงราชาภิเษกขึ้นเป็นซาร์และซารินา ปกครองอาณาจักรรัสเซียอันยิ่งใหญ่ไพศาล สิ่งปรารถนาอันแรงกล้าของพระเจ้าซาร์นั่นก็คือ เจ้าชายองค์รัชทายาทผู้จะเป็นประมุของค์ต่อไปของรัสเซีย แต่แล้วก็กลับได้แต่พระราชธิดาถึงสี่พระองค์ นับตั้งแต่ โอลกา ทาเทียนา มาเรีย และอนาตาเซีย พระเจ้าซาร์และซารีนาทรงไม่ละความพยายาม ทั้งสองพระองค์สวดอ้อนวอนขอพรต่อเทพเจ้าให้ประทานพระโอรส และสุดท้ายก็สมพระทัย ในวันที่ 5 สิงหาคม 1904 เจ้าชายรัชทายาทอเล็กเซย์ นิโคลาวิช โรมานอฟ ก็ได้ถือประสูติ หากทว่าเจ้าชายน้อยอเล็กเซย์มีพลานามัยไม่สมบูรณ์ ทรงประชวรด้วยโรคร้ายฮีโมฟีเลีย หรือโรคโลหิตไหลง่ายและหยุดยาก ซึ่งในสมัยนั้น โรคนี้สามารถฆ่าชีวิตคนได้ และไม่มีวิธีรักษา เรื่องนี้พระเจ้าซาร์ทรงปิดเป็นความลับแก่โลกภายนอก ห้ามผู้ใดเข้ามาเยือนในพระราชวัง ยกเว้นผู้สนิทสนมใกล้ชิดเพียงไม่กี่คน พระองค์และซารีนาได้ทรงเสาะแสวงหาหมอเก่งๆมารักษาพระราชบุตร ตลอดจนฝักใฝ่ในศาสนา มนต์วิชาลี้ลับต่างๆ การเสาะหานี้จึงนำมาสู่ความหายนะแห่งราชวงศ์โรมานอฟ หนึ่งในผู้ที่ทรงเชื้อเชิญมาให้รักษา เป็นบุรุษลึกลับกลับจากป่าในไซบีเรียนาม เกกอรี รัสปูติน ซึ่งเขาสามารถช่วยรักษาอาการขององค์รัชทายาทได้ ซึ่งปัจจุบันได้สันนิษฐานว่าเขาใช้การสะกดจิตให้เจ้าชายหลับไป และปล่อยให้ระบบในพระวรกายเยียวยาเจ้าชายอย่างเงียบๆจนมีพระอาการดีขึ้น ซารีนาทรงเชื่อมั่นว่ารัสปูตินได้รับพลังอำนาจพิเศษจากเทพเจ้า และในปีค.ศ. 1905 พระนางทรงเชิญให้เขาเข้ามาพำนับอยู่ในพระราชฐานชั้นใน เพื่อถวายการดูแลรักษาอเล็กเซย์อย่างใกล้ชิด รัสปูตินได้ปรนเปรอพระเจ้าซาร์ด้วยงานเลี้ยงรื่นเริง ทำให้พระเจ้าซาร์เริ่มปฏิบัติงานน้อยลง และฝากงานต่างๆให้รัสปูตินมากขึ้น จนแทบจะเรียกได้ว่าพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองและซารีนาอเล็กซานดราเป็นหุ่นเชิดของรัสปูตินได้เลยทีเดียว การบริหารงานของรัสปูตินเริ่มสร้างความไม่พอใจในหมู่ประชาชน จนเริ่มมีแววว่าจะเกิดความวุ่นวายในรัสเซีย จนกระทั่งในปีค.ศ. 1916 เจ้าชายเฟลิกซ์ ยูสปอฟเห็นว่ารัสปูตินจะเป็นภัยต่อชาติ จึงร่วมมือกับแกรนด์ดุกดามิทรี พาฟโลวิช สังหารรัสปูติน โดยอ้างว่ามีงานเลี้ยงเล็กๆในวังเจ้าชาย จึงเชิญรัสปูตินไปร่วมงาน และวางยาพิษไซยาไนด์ในเครื่องดื่มและเค้กของรัสปูติน แต่เมื่อเขาทั้งดื่มทั้งกินสารพิษร้ายเข้าไป ก็ยังมีทีท่าเป็นปกติ เจ้าชายเฟลิกซ์จึงยิงปืนใส่รัสปูตินหลายนัด แต่รัสปูตินก็ยังไม่เสียชีวิต เดินออกมาข้างนอกวัง กลุ่มข้าราชบริพารที่เตรียมไว้ ก็ระดมยิงปืนใส่ แต่ก็ยังไม่เสียชีวิต ผลสุดท้าย รัสปูตินโดนยิงปืนใส่ตาจนตกลงไปในน้ำ เสียชีวิตวันที่ 16 ธันวาคม ค.ศ. 1916 รวมอายุ 47 ปี 3 วันต่อมา ศพของรัสปูตินถูกพบและถูกส่งไปชันสูตร ผลการชันสูตรพบสารไซยาไนด์และกระสุนปืนจำนวนมากในร่างของรัสปูติน แต่เขาเสียชีวิตเพราะการจมน้ำ ส่วนไซยาไนด์และกระสุนปืนนั้นไม่ใช่สาเหตุของการเสียชีวิตเลย ไม่ถึง 3 เดือนหลังจากการตายของรัสปูติน กระแสแห่งการปฏิวัติก็ได้หลั่งไหลเข้ามาสู่นครหลวงแห่งรัสเซีย ขบวนชาวนาและคนงานอุตสาหกรรมแห่กันเข้ามาถวายฎีกาปรับปรุงระบบการบริหารประเทศ แต่องครักษ์วังหลวงกลับต่อต้านด้วยอาวุธปืน ความจลาจลวุ่นวายจึงบังเกิดขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองกับนักการเมือง กรรมกร ชาวนา และสมาชิกราชวงศ์โรมานอฟด้วยกันเอง ตลอดจนภาวะตึงเครียดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเด็นต่างๆเหล่านี้กลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองต้องสละราชสมบัติในเดือนมีนาคม ค.ศ. 1917 ภายหลังการปฏิวัติในเดือนตุลาคม ค.ศ. 1917 พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ซารีนาอเล็กซานดรา พระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ มงกุฎราชกุมารอเล็กเซย์ และผู้ติดตาม รวมทั้งสิ้น 11 คน ถูกควบคุมตัวไว้ที่บ้านหลังหนึ่งในเมืองเอกาเตรินเบิร์ก แถบภูเขาอูรัลในไซบีเรีย อันห่างไกลและกันดาร สภาโซเวียตแห่งอูรัลได้จัดตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้น เพื่อพิพากษาความผิดของราชวงศ์โรมานอฟ ในข้อหากบฏและสร้างความล่มสลายแก่ประเทศชาติ ผ่านคำตัดสินให้ประหารชีวิตพระราชวงศ์ที่เหลือ ในเดือนกรกฎาคม ค.ศ. 1918 การสังหารหมู่สมาชิกราชวงศ์โรมานอฟและผู้ติดตามจึงได้เริ่มขึ้น โดยเหตุการณ์ในวันสังหารนั้น บันทึกคำให้การของนายยาคอบยูรอฟสกี้ หัวหน้าตำรวจเชกา กล่าวว่า ข้าพเจ้าปลุกนักโทษของเรา ข้าพเจ้าแจ้งว่าต้องปลุกทุกคนขึ้น เพราะกำลังมีเหตุไม่สงบในเมือง หลังจากนั้นข้าพเจ้าจึงนำพวกเขาไปยังห้องที่เตรียมไว้ใต้ตัวตึก โดยบอกว่าจะนำไปถ่ายภาพหมู่เป็นหลักฐานว่าทุกคนยังปลอดภัยดี เมื่อลงไปถึงห้องด้านล่าง ข้าพเจ้าแนะนำให้พวกเขายืนเรียงแถวชิดกำแพง ในขณะนั้นคาดว่าทุกคนยังไม่รู้ถึงภัยที่กำลังจะมาถึงตัว เมื่อทุกอย่างเข้าที่ ข้าพเจ้าจึงสั่งให้ตำรวจเข้ามา ทันใดนั้น ซาร์นิโคลัสก็ปรี่เข้ามาขวางหน้าพระโอรส ข้าพเจ้าประกาศก้องว่า มีทั้งคนในและนอกประเทศ พยายามที่จะลักพาตัวราชวงศ์โรมานอฟ เป็นปัจจัยที่ผลักดันให้สภาโซเวียตลงมติให้ประหารชีวิตพวกท่านเสีย ในเวลานั้น ข้าพเจ้าก็ลั่นไกที่พระองค์ในระยะเกือบเผาขน สภาพของห้องสังหารนั้นเป็นห้องใต้ดินขนาด 220 ลูกบาศก์ฟุตที่แออัดด้วยนักโทษ ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกราชวงศ์โรมานอฟและผู้ติดตาม รวมทั้งสิ้น 11 คน กับเพชฌฆาต 12 นาย เมื่อรวมเข้ากับหมอกควันปืนที่ตลบอบอวล ความรีบร้อนในการเคลื่อนย้ายศพทำให้ขาดการชันสูตรศพอย่างถี่ถ้วน ซึ่งยูรอฟสกี้ยืนยันว่าร่างของผู้เคราะห์ร้าย 11 ศพนั้นมีเพียง 9 ศพเท่านั้นที่ถูกโยนลงในหลุม นั่นอาจแปลความหมายได้ว่าศพของผู้เสียชีวิตสูญหายไประหว่างทาง2ศพ หรือมีผู้รอดชีวิตจากการสังหารหมู่ไป2คน แต่อย่างไรก็ตาม ราชวงศ์โรมานอฟแห่งรัสเซียก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการปกครองอันแสนยาวนาน ซึ่งมาพร้อมกับโศกนาฏกรรมอันแสนโหดร้าย เพื่อเป็นการเปิดสู่การปกครองใหม่ของรัสเซียที่ต้องดำเนินต่อไป